ก็เล่นดีขึ้นครับ อันนี้เคก็คิดไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเข้ารอบแล้วครับว่าถ้าเคเข้ารอบเอ่อเคจะเล่นให้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาสองวันตีโอเค แต่ว่าบางช็อตคือแบบ ตีไม่ได้บุกแบบกึ่งกึ่งปลอดภัยใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้สกอร์ก็ไม่แย่แต่ว่าไม่ดีวันนี้เคก็ตั้งก็ happy ที่ตีบุกแล้วได้ได้รางวัลครับ ก็ หลุมสองโชคร้ายมากเลยครับ ตีไป driver ดีมากเลยครับ แต่ว่าตีไปซ้ายนิดนึงอยู่ใน first cut ใช่ไหม first cut fairway อยู่ในรูเลยตีร่วงแล้วเป็นโบกี้ที่แบบไม่น่าโบกี้เลยครับแบบแบบ จุดที่เคอยู่ตรงช็อตสามมันแบบมันทำอะไรไม่ได้ครับเคโบกี้ก็ไม่ก็เสียดายแต่ไม่ได้ลงเสียครับเพราะเครู้ว่ากอล์ฟมันยังเหลืออีกหลายหลุมแล้วก็ เคเคยโบกี้หลุมสองแบบอย่างนั้นเป๊ะๆปีที่แล้วเลยใช่ไหมเคเข้าใจว่าธงตรงนั้นมันยาก แล้วก็เคก็แค่พยายามคิดว่ากลับมาครับจริงๆ อย่างหนึ่งที่เคทำได้ดีมากอาทิตย์นี้ ซึ่งปรับปรุงไปจากตอนก่อนก็คือเอ่อการแบบเก็บสกอร์ครับปกติ โดยเฉพาะช่วงปีหลังที่ผ่านมาถ้าเคเสียโบกี้บางครั้งมันจะเสียโบกี้ยาวเลยใช่ไหมครับบางครั้งติด double ด้วย แต่ว่าเอ่อทั้งอาทิตย์นี้เคตีสามโบกี้ทุกครั้งที่เคโบกี้ปุ๊บหลุมต่อมาหรือไม่ก็หลุมต่อไปเคเบอร์ดี้กลับมาเอ่อแบบ straight away เลยครับ วันนี้ก็ มีเคว่า ทุกอย่างยกเว้นขึ้น wedge ครับ คือพัตต์เคจริงๆโอเคอยู่แล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนพัตเตอร์กลับมาใช้ตัวเก่าก็พัตต์ดีขึ้นเยอะเลยครับ ลูกที่ไม่ลงก็ใกล้เคียงวันนี้พัตต์เบอร์ดี้ไม่ได้ใกล้เลยครับแบบลายหลุมไกลๆลงก็เยอะครับ แล้วก็ที่ดีคือ drive ครับวันนี้ driver ดีมากเสียแค่สองหลุมเหล็กก็ขึ้นดีเหมือนกันครับ ตีเหล็กเจ็ดเหล็กหกเหล็กแปดแบบอาทิตย์นี้เคตีเหล็กดีทั้งอาทิตย์เลยครับ ถ้าไปดูเคเบอร์ดี้พาร์สามเอ่อค่อนค่อนข้างเยอะครับแล้วโบกี้ก็ไม่มีแทบไม่มีหลุดกรีนเลยครับ แต่ว่าที่ไม่ดีอย่างนึงคือวันนี้ wedge wedge ไม่ไม่ work เลยครับมีสี่ห้าหลุมติดๆที่เคควรอย่างน้อยได้สักเบอร์ดี้สองเบอร์ดี้แต่ว่าตีแบบ ไม่ on ตั้งแบบอันนี้คือต่ำกว่าร้อยยี่สิบหลาไม่ on สองหลุมสามหลุมที่ on คือแบบสามแบบสิบยี่สิบหลาซึ่งมันมัน มัน unacceptable ครับแล้วก็จริงๆพัตต์พัตต์ดีมันถ้ามันไม่ดีมันก็แย่เลยครับเคก็ต้องไปแก้พัตต์ด้วย แต่ว่าอ่านลายดีขึ้นเยอะเลยครับ เป็นวันที่เคเครียดที่สุดเลยครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเคออกเก้าโมงใช่ไหมครับ ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งแต่ว่าบังเอิญเมื่อคืนเคมีสอบเริ่มสามทุ่มครึ่งเพราะว่ามันคือสิบโมงอเมริกาใช่ไหมครับเคก็กว่าจะได้นอนก็เกือบห้าทุ่ม เมื่อเช้าเคมาถึง กะจะเริ่มซ้อมตั้งแต่เจ็ดโมง กะเริ่มซ้อมตั้งแต่ประมาณแบบเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมครับเจ็ดโมงสามสิบห้าเคยังนั่งทำการบ้านอยู่เลยครับเพราะว่าวันนี้เป็นที่วันที่ต้องสมัครเรียน แต่ว่าจะสรุปตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยผมต้องรีบกลับไปทำการบ้านให้เสร็จก่อนไปซ้อมต่อครับ ทำเหมือนเดิมครับเอ่อตีแบบพยายามไม่กลัวครับวันนี้ที่เคจริงๆที่วันนี้อาทิตย์นี้ที่เคตีดีโดยเฉพาะวันนี้คือเคตีแบบมีความมั่นใจครับวันนี้เคตีเร็วขึ้นใช้เวลาน้อยลงแล้วก็ตีแรงด้วยครับกลับกลายเป็นว่าดีสุดครับ